ท่ามกลางความวุ่นวายของตลาดสดยามเช้ามาลีหญิงสาวผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาและแม่ค้าทุเรียนผู้กล้าหาญได้ลุกขึ้นต่อสู้กับความอยุติธรรมความแน่วแน่ของเธอในการเผชิญหน้ากับนักเลงที่ข่มขู่แผงลอยของเธอได้กลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับความกล้าหาญหลักการและความซื่อสัตย์สุจริตนี่คือเรื่องราวของเธอ มาลีเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีที่คนในชุมชนรู้จักกันดีไม่ใช่ในฐานะครูสอนศาสนาอย่างเป็นทางการแต่ในฐานะผู้หญิงที่ยึดมั่นในธรรมะและมีจิตใจเมตตาเธอเป็นที่นับถือไม่เพียงเพราะความรู้ในหลักธรรมคำสอนที่เธอมักจะแบ่งปันกับคนรอบข้างอย่างเรียบง่ายแต่ยังเป็นเพราะบุคลิกที่อ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพอ่อนโยนของเธอมาลีคือหญิงสาวที่มักจะปรากฏตัวพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าเสมอมอบความรู้สึกสบายใจให้กับทุกคนที่ได้พูดคุยด้วย ทว่าภายใต้ความนุ่มนวลนั้นเธอคือผู้หญิงที่เข้มแข็งและยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างน่าทึ่งเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตไปกับการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าสวดมนต์ภาวนาก่อนนอนและแบ่งปันแง่คิดดีๆที่ได้จากธรรมะให้กับผู้คนในชุมชนเธอปลูกฝังความสำคัญของการมีศีลธรรมอันดีงามและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและพอเพียงสำหรับมาลีแล้วชีวิตไม่ได้เป็นเพียงแค่การทำกิจวัตรประจำวันซ้ำไปซ้ำมาแต่คือการสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นด้วย เธอเชื่อว่าทุกย่างก้าวที่เธอทำนั้นต้องตั้งอยู่บนเจตนาที่ดีและความจริงใจนอกเหนือจากการเป็นที่รู้จักในฐานะหญิงสาวผู้ใฝ่ธรรมลียังหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นแม่ค้าขายผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนที่ตลาดสดริมคลองทุกเช้าตรู่เธอจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความกระตือรือร้นจัดวางผลไม้บนแผงลอยเล็กๆของเธออย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแผงลอยที่เปรียบเสมือนแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตของครอบครัวเธอ แผงของเธอเต็มไปด้วยกองทุเรียนหมอนทองลูกสวยกลิ่นหอมเย้ายวนอันเป็นเอกลักษณ์ลอยไปไกลดึงดูดลูกค้าจากทั่วทุกสารทิศมาลีไม่เคยรู้สึกว่าอาชีพนี้ทำให้ศักดิ์ศรีของเธอลดน้อยลงตรงกันข้ามเธอกลับภูมิใจที่สามารถหาเลี้ยงชีพอย่างสุจริตได้ด้วยสองมือของเธอเองสำหรับเธอแล้วการค้าขายก็เปรียบเสมือนการทำบุญรูปแบบหนึ่งที่เธอสามารถบริการผู้คนด้วยความตั้งใจจริงพร้อมทั้งมอบรอยยิ้มและคำอวยพรดีๆให้กับลูกค้าของเธอ เธอเผชิญกับทุกสิ่งด้วยความอดทนและความรู้สึกขอบคุณแม้บางครั้งการค้าขายอาจจะไม่คึกคักอย่างที่เธอคาดหวังไว้ที่ตลาดแห่งนี้มาลีเป็นที่รู้จักของคนมากมายลูกค้ามักจะกลับมาที่แผงของเธอไม่ใช่เพียงเพราะทุเรียนของเธอมีรสชาติหวานมันและมีคุณภาพแต่ยังเป็นเพราะความเป็นมิตรและความซื่อสัตย์ของเธอด้วย เธอจะขายในราคาที่ยุติธรรมเสมอไม่เคยฉวยโอกาสเอาเปรียบลูกค้าแม้กระทั่งบ่อยครั้งที่เธอมักจะกล่าวคำอวยพรอย่างจริงใจให้กับลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนชีวิตของมาลีคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความกล้าหาญความศรัทธาในคุณงามความดีและการทำงานอย่างหนักแม้จะยังอยู่ในวัยสาวเธอก็ได้กลายเป็นแบบอย่างให้กับผู้คนรอบข้างมากมาย เธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งสามารถมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่ในสังคมได้โดยไม่ลืมหลักการและคุณค่าทางศีลธรรมที่เธอยึดถืออย่างมั่นคง มาลีคือภาพสะท้อนของบุคคลที่ใช้ชีวิตอย่างสมดุลระหว่างการทำมาหากินในโลกปัจจุบันและการสั่งสมบุญบารมีเพื่อพบหน้าเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ได้รู้จักเธอ บ่ายวันนั้นดวงอาทิตย์สาดแสงเจิดจ้าลงมายังตลาดสริมคลองที่ยังคงคึกคักไปด้วยผู้คนเสียงต่อรองราคาสินค้าดังเซ็งแซ่คล้าวไปกับเสียงหัวเราะของพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่กำลังเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาของตลาดท่ามกลางความพลุกพล่านนั้นแผงของมาลีเป็นหนึ่งในแผงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดกองทุเรียนสดใหม่กับกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ดึงดูดความสนใจของผู้คนที่เดินผ่านไปมามาลีแย้มยิ้มอย่างจริงใจขณะให้บริการลูกค้าทีละคน มือของเธอเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วในการเลือกทุเรียนลูกที่ดีที่สุดชั่งน้ำหนักอย่างระมัดระวังและห่อใส่ถุงให้อย่างเรียบร้อยบางครั้งเธอก็ทักทายลูกค้าประจำอย่างสนิทสนมหรือพูดคุยสัพเพเหระกับลูกค้าใหม่ทำให้บรรยากาศที่แผงของเธออบอุ่นและเป็นกันเองมาลีไม่ได้เป็นที่รู้จักเพียงเพราะคุณภาพของทุเรียนที่เธอขายเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะอัธยาศัยไมตรีที่มัดใจทุกคนที่แวะเวียนมาที่แผงของเธอ เธอให้บริการทุกคนด้วยความใส่ใจอย่างเต็มที่โดยไม่แบ่งแยกทุเรียนลูกนี้หวานมันมากเลยค่ะคุณป้าเหมาะสำหรับทานกับครอบครัวนะคะเธอกล่าวอย่างนุ่มนวลกับหญิงสูงวัยคนหนึ่งที่กำลังเลือกทุเรียนเธอไม่เคยรีบร้อนในการให้บริการแม้ว่าคิวจะเริ่มยาวขึ้นมาลีก็ยังคงสงบเยือกเย็นให้บริการด้วยความอดทนและมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคน รอยยิ้มและท่าทีที่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นของเธอไม่เพียงแต่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้รับการให้เกียรติแต่ยังทำให้พวกเขาอยากกลับมาที่แผงของเธอทุกครั้งที่มาตลาดบ่ายวันนั้นบรรยากาศที่แผงของมาลีมีชีวิตชีวาเป็นพิเศษลูกค้าบางคนชมทุเรียนที่เพิ่งซื้อไปในขณะที่คนอื่นๆกำลังขมักเขม้นกับการเลือกลูกต่อไป มาลีรู้สึกขอบคุณสำหรับรายได้ที่เธอได้รับในวันนั้นสำหรับเธอแล้วความคึกคักที่แผงของเธอไม่ได้หมายถึงแค่ผลกำไรแต่ยังเป็นรูปแบบหนึ่งของบุญกุศลที่เกิดจากความพยายามที่เธอทำด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์ เธอเชื่อว่ารอยยิ้มและคำอวยพรที่เธอมอบให้กับลูกค้าคือส่วนหนึ่งของความดีที่จะย้อนกลับมาหาเธอท่ามกลางความวุ่นวายเธอก็ไม่ลืมที่จะระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยในใจขอพรให้การทำมาหากินของเธอเป็นไปโดยสุจริตและเจริญรุ่งเรือง วันนั้นเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่มาลีได้สัมผัสถึงความกลมกลืนระหว่างการทำงานหนักและความรู้สึกขอบคุณใช้ชีวิตในฐานะแม่ค้าตัวเล็กๆด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข ท่ามกลางความวุ่นวายขณะที่มาลีกำลังให้บริการลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรบรรยากาศในตลาดที่เคยคึกคักก็พลันเงียบลงและเต็มไปด้วยความตึงเครียดชายร่างใหญ่กำยำคนหนึ่งซึ่งมีใบหน้าบูดบึ้งหน้าเกรงขามกำลังเดินตรงมายังแผงของเธอร่างกายของชายคนนั้นบึกบึนสวมเสื้อแจ็คเก็ตยีนสีน้ำเงินซีดๆเข้ากับกางเกงยีนขาดขาดและรองเท้าเก่าๆที่กระทบพื้นดินทุกย่างก้าวใบหน้าของเขาแข็งกร้าวด้วยกรามที่เด่นชัดและแววตาที่คมกริบทำให้ใครก็ตามที่สบตารู้สึกหวาดกลัว นักเลงคนนี้เป็นที่รู้จักกันดีในตลาดไม่ใช่เพราะความดีแต่เป็นเพราะนิสัยชอบรีดไถเงินจากพ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กๆโดยอ้างว่าเป็นค่าคุ้มครองด้วยสายตาที่ข่มขู่เขายืนอยู่หน้าแผงของมาลีในขณะที่ลูกค้าที่เคยมุงดูอยู่รอบๆเริ่มทยอยเดินหนีเพราะไม่อยากเข้าไปพัวพันกับสถานการณ์ที่อาจเป็นอันตรายได้นักเลงคนนั้นกวาดตามองแผงของมาลีด้วยสายตาดูแคลนก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงต่ำแต่แฝงไปด้วยการคุกคาม เฮ้ยมาลีมึงขายของที่นี่มานานพอสมควรแล้วนะถึงเวลาที่มึงต้องจ่ายค่าคุ้มครองแล้วเขาพูดด้วยเสียงทุ้มหนักก้องกังวานท่ามกลางความเงียบที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันมือใหญ่ของเขากอดอกแสดงท่าทีหยิ่งโสและอำนาจจอมปลอมที่เขาอ้างว่ามีเหนือตลาดแห่งนี้มาลีหันไปมองชายคนนั้นด้วยท่าทีสงบนิ่งแม้จะมีความกลัวเล็กน้อยคืบคลานเข้ามาในใจแต่เธอก็ไม่ได้แสดงความอ่อนแอออกมาแม้แต่น้อยเธอยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมรอคอยว่าชายคนนั้นจะทำอะไรต่อไป บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณใกล้เคียงที่เห็นเหตุการณ์จากระยะไกลได้แต่ซุบซิบกันไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้หรือให้ความช่วยเหลือบรรยากาศยิ่งตึงเครียดขึ้นเมื่อนักเลงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น มือของเขาชี้ไปยังกองทุเรียนสดที่วางเรียงอย่างเป็นระเบียบที่แผงของมาลีกูไม่ต้องการฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นส่งเงินค่าคุ้มครองมาให้กูเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มึงก็รู้เองว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาพูดพร้อมกับยิ้มเยาะอย่างมีเลสในความตึงเครียดระหว่างคนทั้งสองยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ราวกับว่าทั้งตลาดหยุดนิ่งเพื่อรอคอยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปมาลียังคงเงียบไม่ได้เอ่ยคำใดออกมาเธอรู้ดีว่าทุกการกระทำของเธอจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในใจของเธอเธอพยายามรวบรวมความเข้มแข็งอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ตรงนั้นรอคอยคำตอบจากเธอด้วยความอดทนที่เริ่มจะหมดลงอย่างเห็นได้ชัด มาลียืนตัวตรงอยู่หลังกองทุเรียนสดของเธอจ้องมองนักเลงร่างใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยท่าทีหยิ่งผยองใบหน้าของเธอยังคงสงบนิ่งแม้ในใจจะรู้สึกถึงความตึงเครียดอย่างแท้จริงเธอรู้ว่าการตัดสินใจของเธออาจนำมาซึ่งผลกระทบที่รุนแรงแต่เธอไม่หวาดกลัวด้วยลมหายใจที่สม่ำเสมอและหัวใจที่เปี่ยมด้วยการภาวนาเธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่ยังคงความนุ่มนวลขอโทษนะคะคุณเงินที่ได้จากการขายของนี้เป็นผลมาจากน้ำพักน้ำแรงของฉันฉันไม่สามารถให้เงินนี้ไปกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องได้ค่ะ ประโยคนั้นหลุดออกจากปากของเธอด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมโดยไม่แสดงความลังเลแม้แต่น้อยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าในบริเวณใกล้เคียงที่เห็นเหตุการณ์ต่างนิ่งเงียบอึ้งไปกับความกล้าหาญของมาลีที่ไม่เหมือนกับแม่ค้าคนอื่นๆนักเลงคนนั้นตกใจไปชั่วครู่ไม่คาดคิดว่าแม่ค้าตัวเล็กๆโดยเฉพาะผู้หญิงสาวอย่างมาลีจะกล้าปฏิเสธคำขอของเขาเขายิ้มเยาะอย่างเหยียดหยามพยายามข่มขู่เธออีกครั้งมึงคิดว่ากูขอเล่นๆเหรอ มึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นใคร เขาพูดด้วยน้ำเสียงข่มขู่เสียงของเขาดังขึ้น แต่มาลีไม่ไหวติงแววตาที่เปี่ยมด้วยความศรัทธาในความดีของเธอมองตรงไปยังชายคนนั้นโดยปราศจากความกลัวเธอกล่าวต่อว่าฉันหาเลี้ยงครอบครัวของฉันและฉันจะไม่ยอมให้เงินนี้ไปกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าคุณจะขอดีๆเพื่อความจำเป็นที่ชัดเจน ฉันยินดีจะช่วยเหลือตามกำลัง แต่ถ้าจะมาข่มขู่รีดไถกันแบบนี้ฉันไม่ยอมให้เด็ดขาดค่ะคำพูดของเธอเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายและสามารถทิ่มแทงความหยิ่งโสของชายคนนั้นได้ นักเลงยิ่งโกรธเกรี้ยวเขาพยายามข่มขู่มาลีให้หนักขึ้นก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิมด้วยสายตาที่ลุกเป็นไฟแต่มาลีก็ยังคงไม่แสดงความกลัวออกมาในใจของเธอ เธอสวดมนต์ภาวนาขอการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับความกล้าหาญของเธอในการยืนหยัดในสิ่งที่เธอเชื่อว่าถูกต้องฉันไม่กลัวคนพาลมาลีกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิมฉันกลัวแต่บาปกรรมและฉันเชื่อว่าตราบใดที่ฉันอยู่บนหนทางที่ถูกต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองฉันคำพูดของเธอทำให้นักเลงคนนั้นนิ่งไปชั่วขณะในขณะที่ผู้คนรอบข้างเริ่มซุบซิบกันด้วยความชื่นชม ในความกล้าหาญของมาลี นักเลงคนนั้นอาจมีพละกำลังทางกายแต่มาลีมีบางสิ่งที่แข็งแกร่งกว่านั้นมากนั่นคือความกล้าหาญที่เกิดจากศรัทธาและความเชื่อมั่นที่ไม่สั่นคลอน การปฏิเสธอย่างหนักแน่นของมาลีทำให้นักเลงคนนั้นเดือดดาลชายร่างใหญ่ไม่คุ้นเคยกับการถูกท้าทายโดยเฉพาะจากแม่ค้าตัวเล็กๆอย่างมาลีใบหน้าของเขาแดงก่ำกรามขบแน่นและดวงตาจ้องเขม็งด้วยความโกรธด้วยเสียงดังกึกก้องเขาตะโกนว่ากล้าดีนี่นะมึงที่มาปฏิเสธกู มึงคิดว่ามึงจะทำมาหากินในตลาดนี้ได้ตามสบายโดยไม่ต้องจ่ายค่าคุ้มครองหรือไง เสียงนั้นก้องไปทั่วตลาดทำให้บรรยากาศที่เคยคึกคักพลันเงียบสงัด ทุกสายตาจับจ้องไปยังแผงของมาลีแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเธอด้วยความโมโหนักเลงคนนั้นยกเท้าขึ้นเตะกองทุเรียนที่อยู่ตรงหน้ามาลีอย่างแรงทุเรียนหลายลูกหล่นกระจัดกระจายลงบนพื้นดินบางลูกกลิ้งไปกลางทางเดินและบางลูกแตกออกเผยให้เห็นเนื้อสีเหลืองนวลส่งกลิ่นหอมหวานปนกับความตึงเครียดในอากาศ ลูกค้าและพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่รอบแผงของมาลีซึ่งเห็นเหตุการณ์ต่างถอยห่างออกไปอย่างช้าๆพวกเขาไม่อยากเข้าไปพัวพันหรือกลายเป็นเป้าของความโกรธของนักเลงคนนั้นบางคนได้แต่ซุบซิบกันด้วยความกังวลเมื่อเห็นว่ามาลีต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้น่าสงสารมาลีจังแต่ใครจะกล้าไปขวางนักเลงคนนั้นล่ะพ่อค้ารายหนึ่งกระซิบกับเพื่อนของเขา นักเลงคนนั้นยิ่งได้ใจเขาเตะทุเรียนลูกอื่นๆแรงขึ้นราวกับต้องการแสดงอำนาจของตนด้วยน้ำเสียงที่คุกคามยิ่งขึ้นเขาพูดว่ามึงจะต้องเสียใจนะมาลีกูไม่สนว่ามึงจะเป็นใครหรือทำงานหนักแค่ไหน ถ้ามึงไม่ยอมส่งเงินมานี่มันยังน้อยไปเสียงของเขาข่มขู่เต็มไปด้วยความโกรธที่ควบคุมไม่อยู่ แต่ท่ามกลางความโกลาหลนั้นมาลียังคงยืนตัวตรงเธอไม่ขยับไปไหนแม้ว่าผลไม้ที่เธอขายจะหล่นเกลื่อนกลาดอยู่รอบตัวใบหน้าของเธอยังคงสงบนิ่งแม้ว่าหัวใจจะเต้นรัวเธอรู้ว่าความบ้าคลั่งนี้คือบททดสอบความกล้าหาญในการรักษาหลักการของเธอในขณะที่นักเลงยังคงระบายอารมณ์มาลีพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ถูกยั่วยุเธอสูดหายใจลึกๆและภาวนาในใจขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เธอเผชิญกับสถานการณ์นี้เธอรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่เธอก็รู้เช่นกันว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้ความอยุติธรรมนี้ดำเนินต่อไปได้ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆเธอเตรียมพร้อมที่จะทำบางสิ่งที่จะเปลี่ยนทิศทางของเหตุการณ์นี้ ความโกรธของนักเลงยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยความรุนแรงเขาเดินหน้าทำลายข้าวของที่มาลีจัดเรียงไว้อย่างบรรจงตั้งแต่เช้าแต่ถึงแม้ความกลัวจะเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจมาลีก็ไม่ได้นิ่งเฉยเธอไม่สามารถปล่อยให้ผลจากน้ำพักน้ำแรงของเธอถูกย่ำยีเช่นนี้ได้ความแน่วแน่และความกล้าหาญที่เธอมีในฐานะผู้หญิงที่ยึดมั่นในหลักการทำให้เธอยืนหยัดอย่างมั่นคงท่ามกลางความบ้าคลั่งของชายร่างใหญ่นั้น แววตาของเธอที่เคยอ่อนโยนบัดนี้เปลี่ยนเป็นคมกริบแสดงให้เห็นว่าเธอจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆด้วยลมหายใจที่หนักหน่วงแต่สม่ำเสมอมาลีก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญยืนเผชิญหน้ากับนักเลงคนนั้นพร้อมกับปกป้องแผงของเธอเธอรู้ว่าตอนนี้เธอต้องลงมือทำไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองแต่ยังเพื่อแสดงให้เห็นว่าความอยุติธรรมเช่นนี้ไม่ควรถูกปล่อยผ่านไป เมื่อนักเลงคนนั้นเข้ามาใกล้ด้วยเจตนาที่จะระบายความโกรธให้มากขึ้นมาลีก็ตัดสินใจทำอย่างรวดเร็วเธอคว้าทุเรียนหมอนทองลูกใหญ่ลูกหนึ่งจากกองที่ยังเหลืออยู่ทุเรียนลูกนั้นมีน้ำหนักพอสมควรพร้อมด้วยหนามแหลมคมซึ่งปกติแล้วเธอจะเลือกให้กับลูกค้าที่ต้องการนำผลไม้ที่ดีที่สุดกลับบ้านแต่ครั้งนี้ทุเรียนลูกนั้นได้กลายเป็นเครื่องมือป้องกันตัวของเธอ ด้วยพละกำลังทั้งหมดที่เธอรวบรวมได้จากความกลัวและความกล้าหาญที่ผสมปนเปกันมาลีเหวี่ยงทุเรียนลูกนั้นเข้าใส่นักเลงที่ยืนอยู่ใกล้เธอเกินไปพอได้แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีกเธอตะโกนด้วยเสียงดังฟังชัดเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวทุเรียนลูกนั้นกระแทกเข้าที่ใบหน้าของนักเลงอย่างจังทำให้เขาเซถอยหลัง แรงสั่นสะเทือนจากการปะทะนั้นรู้สึกได้ถึงผู้คนที่เฝ้าดูอยู่ไกลๆเสียงทุเรียนที่กระแทกใบหน้าของนักเลงดังชัดเจนตามมาด้วยเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดที่หลุดออกมาจากปากของชายคนนั้นนักเลงคนนั้นรีบยกมือขึ้นกุมใบหน้าซึ่งบัดนี้เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากหนามแหลมของทุเรียนเลือดเริ่มไหลซึมออกมาจากรอยแผลหลายแห่งและสีหน้าที่เคยดุดันของเขาก็เปลี่ยนเป็นความเจ็บปวดและตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง เขาไม่คาดคิดว่ามาลีแม่ค้าตัวเล็กๆที่เขาคิดว่าอ่อนแอจะมีความกล้าหาญถึงเพียงนี้ในการต่อสู้ร่างกายใหญ่โตของเขาบัดนี้ดูงนเงนและเขาล้มลงกองกับพื้นหน้าแผงของมาลีด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอับอายบรรดาพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่เฝ้าดูอยู่ไกลๆต่างส่งเสียงฮือฮาด้วยความทึ่งไม่เชื่อว่าผู้หญิงสาวอย่างมาลีจะสามารถสั่งสอนชายที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าถิ่นของตลาดได้ มาลีแม้ว่ามือของเธอจะสั่นเล็กน้อยหลังเหตุการณ์นั้นก็ยังคงยืนตัวตรงเธอมองนักเลงคนนั้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไปแต่เป็นความกล้าหาญของผู้หญิงที่จะไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีศักดิ์ศรีของเธอได้ การเหวี่ยงทุเรียนของมาลีเข้าใส่ใบหน้าของนักเลงอย่างจังกลายเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดชายร่างใหญ่ที่ก่อนหน้านี้ดูแข็งแกร่งและน่ากลัวบัดนี้เซถอยหลังเขาใช้มือทั้งสองข้างกุมใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากหนามแหลมของทุเรียนรอยขีดข่วนหลายแห่งบนแก้มของเขาเริ่มมีเลือดไหลซึมและความเจ็บปวดแสบสันก็ทำให้เขาสูญเสียความกล้าที่เคยแสดงออกมาจนหมดสิ้น สีหน้าที่เคยดุดันและเต็มไปด้วยความโกรธบัดนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแสดงออกถึงความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดและความตกตะลึงเขาไม่อยากจะเชื่อว่ามาลีหญิงสาวที่ดูอ่อนแอและไม่มีทางสู้จะสามารถทำให้เขาตกอยู่ในสภาพที่น่าสมเพชเช่นนี้ได้ชายที่เคยเป็นที่หวาดกลัวของพ่อค้าแม่ค้าทุกคนในตลาดบัดนี้ดูไม่ต่างจากคนธรรมดาที่กำลังรับผลกรรมจากการกระทำของตนเอง ด้วยร่างกายที่สั่นเทาและใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลนักเลงคนนั้นเริ่มส่งเสียงที่เปลี่ยนไปเสียงที่เคยดังและข่มขู่บัดนี้กลายเป็นเสียงครวญครางโอ๊ยเจ็บเหลือเกินช่วยด้วยเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ห่างไกลจากความหยิ่งโสพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่เฝ้าดูอยู่ไกลๆแทบไม่เชื่อสายตาว่าชายที่โด่งดังจากอำนาจในตลาดบัดนี้กำลังแสดงด้านที่อ่อนแอออกมา เขาถึงกับไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มที่เต็มไปด้วยบาดแผลสร้างภาพที่ขัดแย้งกับภาพลักษณ์น่ากลัวที่ผู้คนคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิงน้ำตานั้นไม่ได้มาจากความเจ็บปวดทางกายเท่านั้นแต่ยังมาจากความอับอายอย่างใหญ่หลวงอีกด้วยต่อหน้าผู้คนมากมายเขาพ่ายแพ้ให้กับผู้หญิงที่ไม่กลัวที่จะลุกขึ้นต่อสู้กับความอยุติธรรม ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์เริ่มพึมพำกันบางคนตกใจบางคนซุบซิบกันถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของนักเลงคนนั้นบางคนถึงกับส่งเสียงเชียร์เบาๆชื่นชมในความกล้าหาญของมาลีที่สามารถทำให้ชายคนนั้นยอมสยบได้ในขณะที่นักเลงยังคงร้องให้เขาก็อ้อนวอนขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่มารบกวนอีกแล้วเสียงของเขาฟังดูสิ้นหวังเหมือนคนที่เพิ่งตระหนักถึงความผิดของตนเองหลังจากถูกลงโทษด้วยวิธีที่ไม่คาดคิด มาลีแม้จะยังคงยืนหยัดอย่างเด็ดเดี่ยวแต่ก็ไม่ได้แสดงความเกลียดชังหรืออาฆาตแค้นเธอเพียงแค่มองชายคนนั้นด้วยสายตาที่แน่วแน่แต่แฝงไปด้วยความเมตตาราวกับต้องการจะบอกว่านี่คือบทเรียนที่เขาต้องเรียนรู้ พ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่เห็นเหตุการณ์เริ่มเดินเข้ามาใกล้ไม่กลัวชายคนนั้นอีกต่อไปเพราะพวกเขารู้ว่าบัดนี้เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วเหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งนักเลงที่เคยเป็นภัยคุกคามในตลาดบัดนี้ล้มลงไม่ใช่เพราะพละกำลังทางกายแต่เป็นเพราะความแน่วแน่ในหัวใจของผู้หญิงที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับความอยุติธรรม ความบ้าคลั่งของนักเลงบัดนี้เหลือเพียงความทรงจำอันขมขื่นกลางตลาดสดหลังจากที่ถูกทุเรียนของมาลีกระแทกเข้าที่ใบหน้าชายร่างใหญ่ที่เคยดูน่ากลัวก็กลายเป็นเพียงคนที่อ่อนแอและสิ้นไร้ไม้ตอกความเจ็บปวดจากบาดแผลบนใบหน้าผสมกับความอัปยศสูอย่างสุดซึ้งเขารู้ว่าไม่มีทางอื่นที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีที่แหลกสลายไปต่อหน้าพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าได้อีกแล้ว ด้วยร่างกายที่ยังคงสั่นเทาเขาก็ค่อยๆคุกเข่าลงต่อหน้าแผงของมาลีมือใหญ่ทั้งสองข้างของเขายกขึ้นพนมไหว้ขอขมาจากหญิงสาวที่เพิ่งจะมอบบทเรียนอันล้ำค่าให้แก่เขาคุณมาลีผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วครับเขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบาและเต็มไปด้วยความสำนึกผิด เสียงสะอื้นของเขายังคงดังอยู่และเขาพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดที่ยังคงเสียดแทงจากบาดแผลบนใบหน้าภาพนั้นทำให้ทุกคนในตลาดนิ่งเงียบไม่มีใครคาดคิดว่าชายที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าถิ่นของตลาดผู้ซึ่งเป็นที่หวาดกลัวจากการกระทำตามอำเภอใจบัดนี้กำลังคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าแม่ค้าตัวเล็กๆคนหนึ่ง พ่อค้าแม่ค้าบางคนที่ก่อนหน้านี้ทำได้เพียงนิ่งเฉยต่อพฤติกรรมของเขาบัดนี้เริ่มยิ้มออกมาเล็กน้อยรู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดความยุติธรรมก็มาถึงพวกเขานักเลงที่ปกติจะยืนหยิ่งผยองบัดนี้ก้มหน้าลงไม่กล้ามองหน้ามาลีเขาย้ำคำสัญญาของเขาอีกครั้งคราวนี้ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงจัง ผมจะไม่มารบกวนคุณอีกและผมสัญญาว่าจะไม่ไปรีดไถพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นในตลาดนี้อีก ผมรู้แล้วว่าสิ่งที่ผมทำมันผิดเขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบาพยายามขอความเมตตาจากคนที่เขาเคยข่มเหงมาลีซึ่งยืนตัวตรงมาตั้งแต่ต้นบัดนี้มองชายคนนั้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่มีความตึงเครียดหรือความกลัวบนใบหน้าของเธออีกต่อไปตรงกันข้ามแววตาของเธอฉายแววเด็ดเดี่ยวผสมกับความเมตตาเธอสูดหายใจลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่เปี่ยมด้วยอำนาจถ้าคุณสำนึกผิดจริงๆก็จงพิสูจน์ด้วยการกระทำของคุณอย่าไปทำร้ายคนอื่นอีกอย่าไปเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของของคุณอีกกรรมดีกรรมชั่วมีจริงแต่คุณต้องแก้ไขตัวเองเสียงของเธอชัดเจนและทุกคนที่ได้ยินต่างทึ่งในความกล้าหาญและสติปัญญาของมาลี นักเลงคนนั้นพยักหน้าช้าๆยังคงคุกเข่าอยู่บนพื้นรู้สึกเหมือนได้รับบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตในขณะเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่เห็นเหตุการณ์ก็เริ่มเดินเข้ามาใกล้แผงของมาลีมอบกำลังใจและความนับถือให้กับหญิงสาวผู้พิสูจน์ให้เห็นว่าความกล้าหาญและความถูกต้องย่อมชนะความอยุติธรรมเสมอ บรรยากาศในตลาดที่เคยตึงเครียดบัดนี้เปลี่ยนเป็นเสียงโห่ร้องและเสียงปรบมือจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าพวกเขาที่ก่อนหน้านี้กล้าเพียงแค่เฝ้าดูอยู่ห่างๆบัดนี้เริ่มเดินเข้ามาใกล้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมในความกล้าหาญของมาลีสุดยอดไปเลยน้องมาลี พ่อค้ารายหนึ่งตะโกนขึ้นเสียงของเขาทำลายความเงียบเสียงโห่ร้องนั้นตามมาด้วยเสียงของพ่อค้าคนอื่นๆที่ตะโกนอย่างกึกก้องในที่สุดมันก็โดนดีเสียทีนักเลงเก่งแต่กับคนไม่มีทางสู้ทันใดนั้นบรรยากาศในตลาดก็เต็มไปด้วยความรู้สึกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันราวกับว่าชัยชนะของมาลีคือชัยชนะของทุกคนที่ต้องทนกับการข่มขู่ของนักเลงคนนี้มาโดยตลอด ลูกค้าที่เคยลังเลที่จะยืนอยู่ใกล้แผงของมาลีบัดนี้ก็เข้ามาสมทบด้วยบางคนถึงกับปรบมือเพื่อเป็นเกียรติแก่ความกล้าหาญของหญิงสาวคนนั้นในสายตาของพวกเขามาลีไม่ใช่แค่แม่ค้าตัวเล็กๆที่ลุกขึ้นต่อสู้กับความอยุติธรรมเธอคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญคนที่ยืนหยัดปกป้องสิทธิ์ของตนเองอย่างเด็ดเดี่ยวแม้จะต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากคนที่ตัวใหญ่และน่ากลัวกว่ามากหลายคนที่เคยรู้สึกสิ้นหนทางเมื่อเห็นพฤติกรรมของนักเลงคนนี้บัดนี้รู้สึกราวกับได้รับพลังใหม่ กล้าหาญจริงๆที่สู้กับนักเลงคนนั้นหญิงคนหนึ่งกล่าวพร้อมรอยยิ้มชื่นชมเธอให้บทเรียนครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่กับนักเลงคนนั้นแต่กับพวกเราทุกคนด้วยมาลีซึ่งยังคงยืนอยู่ที่เดิมหายใจหอบเล็กน้อยเริ่มได้รับการสนับสนุนจากทุกคนรอบตัวพ่อค้าแม่ค้าบางคนถึงกับเข้ามาช่วยเก็บทุเรียนที่หล่นเกลื่อนกลาดจากฝีมือของนักเลง มาลีเธอสุดยอดมาก พวกเราทุกคนภูมิใจในตัวเธอหนึ่งในพ่อค้ากล่าวพร้อมกับตบไหล่เธอเบาๆแต่มาลีไม่ได้หลงระเริงไปกับเสียงโห่ร้องและคำยกย่องนั้นเธอยังคงยืนหยัดด้วยศีรษะที่ตั้งตรงแต่ใบหน้าของเธอแสดงออกถึงความสงบเธอยกมือขึ้นขอให้ทุกคนสงบลงชั่วครู่ ขอบคุณสำหรับกำลังใจของทุกคนนะคะเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงแต่อ่อนโยนแต่นี่ไม่ใช่ชัยชนะของฉันคนเดียวนี่คือบทเรียนสำหรับพวกเราทุกคนว่าไม่มีใครมีสิทธิ์มาข่มเหงรังแกเราได้ตราบใดที่เราอยู่บนหนทางที่ถูกต้องเราต้องกล้าที่จะต่อสู้กับความอยุติธรรมแต่ก็อย่าลืมที่จะรักษาคุณธรรมของเราไว้ด้วย คำพูดเหล่านั้นทำให้บรรยากาศในตลาดกลับมาเงียบสงบอีกครั้งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่ได้ฟังต่างพยักหน้าเห็นด้วยรู้สึกว่ามาลีไม่ได้มอบเพียงความกล้าหาญให้แก่พวกเขาแต่ยังมอบบทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับการรักษาหลักการและศักดิ์ศรีของตนเองอีกด้วยเสียงโห่ร้องดังกึกก้องขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มาพร้อมกับความเคารพอย่างสุดซึ้งต่อมาลีหญิงสาวผู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในตลาดในวันนั้น หลังจากบรรยากาศในตลาดกลับสู่ความสงบมาลีก้าวไปข้างหน้าเข้าไปใกล้นักเลงที่ยังคงคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเธอใบหน้าของชายคนนั้นบัดนี้เต็มไปด้วยความละอายไม่ใช่แค่เพราะบาดแผลบนใบหน้าแต่ยังเป็นเพราะความพ่ายแพ้ที่เขาสัมผัสได้ไม่ใช่จากพละกำลังทางกายแต่จากความแน่วแน่ในจิตใจของหญิงสาวคนหนึ่ง มาลีมองเขาด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยวแต่อ่อนโยนเธอไม่ตอบโต้การกระทำของเขาด้วยความเกลียดชังแม้ว่าสิ่งที่นักเลงคนนั้นทำจะทำให้ข้าวของของเธอเสียหายและเกือบจะทำให้เธอขาดทุนอย่างมหาศาลด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่มั่นคงมาลีกล่าวว่าฉันให้อภัยคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ถือเป็นบทเรียนก็แล้วกัน แต่จำไว้ว่าการขอโทษอย่างเดียวไม่เพียงพอคุณต้องกลับตัวกลับใจแก้ไขตัวเองและหาเลี้ยงชีพด้วยวิธีที่สุจริตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาเสมอแต่คุณต้องแสดงเจตนาที่ดีด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น คำพูดนั้นทำให้นักเลงนิ่งเงียบดวงตาของเขาชื้นไปด้วยน้ำตาและเขาพยักหน้าช้าๆตระหนักว่านี่คือโอกาสครั้งที่สองในชีวิตของเขามาลีกล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นไม่ใช่แค่กับนักเลงคนนั้นแต่ยังรวมถึงทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยเราทุกคนมีทางเลือกในชีวิตทางเลือกที่จะทำดีหรือทำชั่วทางเลือกที่จะทำงานหนักหรือจะเอาทางลัดด้วยการเบียดเบียนคนอื่นชีวิตนี้คือบททดสอบและสิ่งที่คุณทำจะย้อนกลับมาหาคุณเองถ้าวันนี้คุณเลือกเดินในทางที่ผิด ก็จงเปลี่ยนมันเสียเริ่มต้นชีวิตด้วยหนทางที่ถูกต้องเพราะเงินที่ได้มาจากทางอที่สุจริตจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองแต่เงินที่ได้มาจากทางที่ผิดจะมีแต่จะนำความพินาศมาให้ คำพูดของเธอดังก้องไปทั่วตลาดทำให้ทุกคนที่ได้ยินนิ่งเงียบครุ่นคิดถึงความหมายของมัน แม้กระทั่งผู้ที่เคยนิ่งเฉยต่อความอยุติธรรมก็รู้สึกราวกับว่ามาลีกำลังพูดกับพวกเขาโดยตรงมอบพลังและความกล้าหาญครั้งใหม่ให้ ความกล้าหาญและสติปัญญาของมาลีในวันนั้นได้กลายเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ให้กับทุกคนในตลาดพ่อค้าแม่ค้าที่เคยทำได้เพียงก้มหน้ายอมจำนนเมื่อถูกนักเลงข่มขู่บัดนี้รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาพวกเขาตระหนักว่าความอยุติธรรมจะไม่มีวันสิ้นสุดหากพวกเขายังคงปล่อยให้มันเกิดขึ้นร่างของมาลีที่ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงแม้ว่าแผงของเธอจะถูกทำลายกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและความแน่วแน่เธอไม่ได้สู้เพื่อตัวเองคนเดียวแต่สู้เพื่อพวกเราทุกคนพ่อค้ารายหนึ่งพึมพำ ด้วยความกล้าหาญของมาลีตลาดแห่งนั้นก็ได้เปลี่ยนไปผู้คนเริ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้กำลังใจกันและไม่กลัวที่จะต่อสู้กับความอยุติธรรมอีกต่อไปแม้แต่นักเลงที่เคยเป็นภัยคุกคามในตลาดบัดนี้ก็เดินจากไปพร้อมกับศีรษะที่ก้มต่ำไม่ได้นำไปเพียงความอับอายแต่ยังนำบทเรียนชีวิตอันล้ำค่าไปด้วย ในวันนั้นมาลีไม่เพียงแต่ปกป้องแผงขายของของเธอแต่เธอยังได้มอบบทเรียนครั้งสำคัญเกี่ยวกับความกล้าหาญความซื่อสัตย์และความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีหลักการที่ถูกต้องอีกด้วย